เบื่อไหมครับ เวลาชอบเขาอยากคุยอยากเริ่มจีบกัน แต่เขาไม่ตอบแชทจนเราไม่รู้ว่าจะทำให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้ายังไง สวัสดีครับ ผมครูวู้ดดี้ครูจิตวิทยาความรักที่มีผู้ติดตามหลายแสนคน จะบอกความลับในการแฮ็กจิตวิทยาผู้ชายให้ครับ สาเหตุที่ผู้ชายไม่ตอบแชทเพราะเขายังไม่ได้อินหรือชอบเราขนาดนั้นครับ เพราะถ้าผู้ชายชอบผู้หญิงคนไหนนะเขาจะจริงจังเขาลุยแหลกอยู่แล้ว เจ็บแต่จริงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากทำให้เขาสนใจก่อนครับ วิธีก็คือข้อแรกนะ เลิกตาม เลิกตื้อ หยุดพฤติกรรมแชทหนักขวาของเราให้ได้ก่อน หยุดการส่งข้อความยาวๆ เยอะๆ หยุดคำพูดพวกทำไมตอบช้า อยู่ไหนทำอะไร เพราะคำพูดพวกนี้ครับ มันไม่ได้กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น หรือความสนใจของเขาขึ้นมาเลย มันมีแต่จะทำให้เขาอึดอัด และยังทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับคนอีก 99% ที่ไม่สมหวังในความรักครับ มันคือ pattern ที่ลดเสน่ห์คุณลง ถัดมาข้อ 2 นะครับ ใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ครับ สร้าง story สร้างเรื่องราวให้ตัวเองน่าติดตาม คุณเคยดูหนังไหม หนังมันจะสร้างเรื่องให้คนติดตามไปจนจบ หรือเคย Follow ใครไหมครับ ที่เห็นชีวิตเขาเนี่ยดูมีหลายมิติ เฮ้ยดูน่าสนุกจัง นั่นแหละครับ จงตกหลุมรักชีวิตตัวเอง แล้วคุณจะน่าสนใจขึ้นมาทันที เขาจะอยาก DM มาหาคุณเวลาที่เห็นคุณเนี่ยมีชีวิตหลายมิติ ตรงนี้นะครับถ้าใครอยากจะเพิ่มเสน่ห์เนี่ยแนะนำคอร์สเป็นโสดครั้งสุดท้ายครับเป็นคัมภีร์มหาเสน่ห์ ข้อ 3 นะครับเวลาคุณทักเขาเนี่ยให้คุยในเรื่องที่เป็นจุดสนใจร่วมกัน ไม่ใช่คุยแต่ในเรื่องที่เขาสนใจ แต่คุณไม่อินเรื่องนั้นเลย แบบนั้นจะทำให้คุณเนี่ยดูทำเพื่อเขา please เขาพยายามเอาตัวเองเข้าไปวิ่งในโลกของเขา แต่จริงๆ คุณเนี่ยจะต้องสร้างโลกของตัวเองขึ้นมาครับเพื่อให้เขาอยากเข้ามาต่างหาก เพราะจริงๆ แล้วธรรมชาติของผู้ชายเนี่ยเขาจะอยากวิ่งตามเรามากกว่า และถ้าคุณสร้างจิตวิทยาตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยเขาจะวิ่งตามคุณตลอดชีวิตเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะแชทแตกนะ แบบผู้ชายพิมพ์หาทั้งวันเลยอ่ะผมแนะนำคอร์สดึงดูดรักให้เขาทักก่อน คอร์สนี้จะยกระดับจากการแชทไปสู่การเดทไปสู่การเจอตัว เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะครับได้ราคาพิเศษที่ขึ้นอยู่บนจอตรงนี้เลย และพิเศษนะครับถ้าเกิดใครอยากจะลงเรียน 2 คอร์สเลยทั้งคอร์สแชทและคอร์สคัมภีร์มหาเสน่ห์นะครับจะได้ราคาแพ็คคู่ที่ลดลงไปแบบ special เลยนะครับทักมาลงเรียนได้ที่ LINE @ครูวู้ดดี้นะครับแล้วเราเจอกันครับ